สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อพัชระนะครับ อากาศเกรียงไกร ปัจจุบันอายุ 60 ปีครับ
ครับ ชื่อเล่นชื่อพี่พัฒนะครับขออนุญาตเรียกพี่พัฒแล้วกันพี่พัฒมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้างครับ
พัดครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะครับ ก็มันมีอาการที่เจ็บเข่าเนี่ย เวลาที่เรา ลงน้ำหนัก เวลาเดินหรือเวลาวิ่งเนี่ยฮะ ก็จะเจ็บมาก แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือเวลาขึ้นหรือลงบันไดเนี่ย ก็จะรู้สึกเจ็บแป๊บๆที่หัวเข่าครับ
เป็นมานานไหมครับ
โอ้หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนเนาะแล้วรักษายังไงบ้างเอ่ยก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็ ใช้วิธีทายานวดอ่ะเป็นยาเจลพริกอ่ะ
อ่าครับ
ก็ทาอยู่ประจำแล้วก็ พยายาม กายภาพหัวเข่า ขึ้น พับหัวเข่าขึ้นลงขึ้นลงทุกวันทุกวัน
แล้วผลลัพธ์ที่ได้คือ
แต่มันก็ อาการก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วก็ได้ข่าวว่าพี่พัฒเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัววีนูของวาซาโย
ครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นให้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เริ่มใช้ วีนูเนี่ย ตั้งแต่ วันเสาร์ที่เท่าไหร่19
9ก็เป็นเวลาประมาณตอนนี้ประมาณเกือบๆ2 สัปดาห์
ครับผม ก็ตั้งแต่ใช้ มา2 สัปดาห์แล้วเนี่ยรู้สึกข้อเข่า เนี่ยมันจะแน่นขึ้น เวลาเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยครับ มันจะรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเหมือนกับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วมันทำให้เจ็บ มันเหมือนกับแป๊บๆที่หัวเข่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับข้อเข่ามันแน่นขึ้น ทำให้เวลาเดินขึ้นลงบันไดเนี่ย ความเจ็บมันน้อยลงน้อยลงจนบางทีไม่เจ็บเลย แต่ก็ยังมีบางช็อตที่แบบเดินลงก็ยังเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเดินขึ้นเดินลง ทุกวันนี้ก็ เวลาเดินข้ามสะพานลอยข้ามถนนเนี่ย ก็เดินแบบสบายแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บมาก
ก็ถือว่ามีความสุข happy กับผลลัพธ์
ผลลัพธ์ดีมากครับ
ครับยังไงก็ฝากถึงคนที่มีอาการอักเสบข้อเข่าแบบพี่ตั้มหน่อยอยากแนะนำให้เขาลองใช้ตัววีนูยังไงบ้างครับ
ก็ สำหรับคนที่มีอาการ รู้สึกว่าข้ออักเสบเนี่ยผมคิดว่าวีนูเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลข้ออักเสบได้โดยตรงเลย โดยเฉพาะผมเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องข้ออักเสบเนี่ยมาหลายเดือนมาก เพราะสาเหตุที่ไปวิ่งมาเนี่ยไปวิ่งมาลงน้ำหนักมาก พอตื่นเช้ามาเนี่ยข้อนี่เจ็บมาก ตั้งแต่นั้นมาก็เจ็บมาตลอด แต่พอใช้วีนูเนี่ย รู้สึกว่า อาการต่างๆเนี่ยมันจะทุเลาลง ทุเลาลงอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ ทุกวันนี้นี่กลับไปออกกำลังกายเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ใช่วิ่งละก็กลับไปเดินเดินเร็ว วันละ1 ชั่วโมง วันละ1 ชั่วโมงก็แต่ก่อนนี้วิ่งวันละ1 ชั่วโมงแต่ทีนี้กลับมาเดินเร็ว วันละ1 ชั่วโมงก็เดินได้ ครบชั่วโมงแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บ เดินแบบลงน้ำหนักด้วยก็คือเดินเร็ว ก็รู้สึกว่าเข่ามันแน่นขึ้นแล้วก็อาการเจ็บเนี่ยมันน้อยลงมาก
ครับยังไงก็ต้องขอบคุณ
จนเกือบจะหาย
พี่พัฒน์ที่มาช่วยแบ่งปันประสบการณ์เรื่องของวีนูด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมต้องขอบคุณวีนูด้วยที่ช่วยผมให้รู้สึกดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่จะอัปโหลดหลังจากนี้นะครับยังไงฝากช่องซื้อไปใช้ด้วยนะครับ